มาครับพี่น้องวันนี้มาต้มปลากดสุกกินนี่ครับ ปลากดตัวบังไงมีไข่พร้อม เริ่มกันเลยครับ ใส่น้ำครับ ตรงเรื่องบางๆอย่างนี้ครับ ใส่น้ำ เด็ดให้น้ำมันร้อนก่อนเด้อ นี่ครับ หอมแดงกระเทียมพริกตำครับตัวนี้อุ้ย หอมแดงกระเทียม เอากระเทียมกับพริกใส่ไปก่อน หอมแดงใส่ไปของสีเสียบตา ตำครับ ตามด้วยหอมแดง ใส่หอมแดงหลายๆมันสิหวานเสียบ ตำโคนนี่บ่แรกด้วยพี่น้องเลย เอาละ น้ำร้อนแล้วก็ ตอนนี้เอาตำอันนี้ลงไป ไหนเนาะ ล้างครกหน่อยใส่น้ำล้างครกลงไป รอน้ำเดือดจากไหนพี่น้อง เอากระซีใส่ปลาลงไป น้ำเริ่มเดือดแล้ว ก็ ใส่ปลาเลยครับ ต่อไปใส่ข่าตะไคร้ครับ ข่าอีกสามสี่เรื่องหน่อยเนาะ ตะไคร้จากสองหัว ใบมะกรูด ปิดฝาไว้ รอให้ปลาสุกครับ ปลาใกล้สุกแล้วครับเนาะเดือดปุดๆๆเลยวันนี้เราจะมาปรุงรส ผงนัวชูรสครับ ใส่หลาย ปลาร้าจักหน่อย น้ำปลา ส้มขาม คุยคุยครับ ปิดฝารอปลาสุกครับเดี๋ยวมาชิมกัน โอ้สุกแล้วครับพี่น้อง นี่ปลาสุกแล้วเราก็ชิมมาใส่ต้นหอมผักชี หอมจีน ซอยก็ต้อง ต้นน้อยหลายพี่น้อง ต้นหอมครับ ใส่ลงไป ปิดไฟเลยครับวันนี้ เพราะว่าปลาสุกแล้ว เรียบร้อยครับ ต้มปลากด นี่ครับ